โอเค มาแล้วฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะจ๊ะรอบนี้ก็จะเป็นไม่รู้ว่าจะเป็นเกมนี้หรือเปล่าที่ต้องเล่น หรือว่าเกมนี้หรือว่าเกมไหนนะครับผมต้องเข้าไปดูก่อนนะฮะ ถึงจะรู้ว่าต้องเล่นหรือเปล่านะครับผม คือแบบมันปะปนมั่วตัวตัวเหล่งกันไปหมดเลยอ่ะ คือแบบมันต้องเข้ามาดูก่อนมึงจะรู้ว่ามันต้องเล่นเกมไหนไง นี่เกมนี้ได้เล่นชัวร์เนี่ยนะฮะ JILI มา เดิมพัน10 บาทไปก่อน อุ้ย สวยว่ะ มาดูคำแปลของเขาก็จะพิมพ์ยังไง สามารถแทนที่สัญลักษณ์ในเกมได้ จะปรากฏในวงล้อ2 ถึง 6 หรือ2 กับ 6 เท่านั้น ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> สัญลักษณ์ก็มีประมาณนี้นะครับผม แจกจ่ายแตกต่างกันไปนะฮะ กฎกติกาของเกมเอ้ยไม่มีรูปแบบอันนั้นว่ะ คือแบบอ่านได้หมดเหรอ มาหน่อยดิ เริ่มกันเลยละกัน อุ้ย ว่าไงอะ scatter คือกูจะได้หรือไม่ตอนนี้กูยังไม่รู้เลยมีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกเนาะ จังหวะนี้ มาเลยโอ้กูนึกว่ามาแล้ว โอเค โอ้เลื่อนลงไปแบบ2 อัน 3 อัน ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ เฮียมาหน่อยเพื่อน นี่กูต้องเพิ่ม bet มึงจริงเหรอ เพิ่ม bet ปะต้องเพิ่ม bet ไหม กูต้องเพิ่ม bet นี่มีโอกาสเจ๊งมากเลยอะเนี่ย ค่ายนี้เกมแบบนี้ของเอาง่ายเล่นค่ายเนี้ยค่าย JILI เนี่ย ผมยังไม่เคยเพิ่ม bet เกิน20เลยนะ เกมนี้แม่งน่าจะได้ วะ <laughs> น่าจะได้เพิ่มถึง20อ่ะ ไม่รู้อ่ะ มีการ กดเทอร์โบ นี่มันมีแบบ10 20แล้วก็50 100 200เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เอา20ก่อน มา แบบลง เทอร์โบให้ด้วยไง แบบรวดเร็วเฮ้ยได้เฉยอะเห็นปะ อ๋อ8 free spin แบบทุกเกมที่เล่นมาได้ free spin ทุกเกมเลยอะครับ แต่จะได้กำไรหรือไม่โอ้ยเดี๋ยวเร็วเกินพี่ กูเหลือกี่ครั้งวะเนี่ย กูเหลือกี่ครั้งอะไอ้ตัวรักอันนี้มันบังไว้ ไม่กล้า กูต้องได้มากกว่า400ถึงจะได้กำไรอ่ะ กูได้400เป๊ะเลยเหรอ เอ้านี่คือหมดแล้วเหรอ นี่คือหมด free spin กูแล้วเหรอ เอาอีกสักรอบไปเอา scatter อีกสักรอบไปผมคิดว่าแม่งน่าจะได้ว่ะ ผมคิดว่าน่าจะได้นะ เฮ้ยหมาว่ะอู้ อุ้ย scatter มา2ว่ะ อุ้ย ต้องได้มากกว่า300อ่ะเอาเด้ ถ้าได้มากกว่า300กูปิดเลย ปิดคลิปเลย อุ้ยมากกว่าว่ะ400ป่ะเนี่ย400อุ้ย500ป่ะ500 600ไหม อุ้ย600เออ
บ้า
super win 700เฮ้ย1,100ป่ะเนี่ยเฮ้ยกูได้800เลยเหรอ โอ้ ได้กำไรมา500อ่ะครับ โอ้ เห็นปะนกอินทรี
Nope.
โอ้ติดปีกโอ้โหทุกตัวคือแบบโอ้โห ลงมาทุกช่องมั้งเมื่อกี้เนี่ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ทุย สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้กันนะฮะถ้าใครชอบกดไลค์ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาลงคลิปเรื่องอื่นก่อนใครว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าเจอกัน